มีคนถามผมหลายคนมากว่าทำไมผม ชอบถ่าย PS ลงคลิปเกือบทุกวัน อันนี้
อืม
PS เนี่ย ตอนนี้ PS อายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดจะ76แล้วค่ะเนี่ยอีก2-3 เดือนก็ 76
75รุ่นเดียวกัน กับคุณแม่ผมเลยแต่คุณแม่ผมผอมนิดนึงแต่
<chuckles>
PS เนี่ยยืนไม่นั่งครับยืนทุกวันขายของ
ค่ะ
ฟันก็ยังอยู่เกือบเคี้ยวได้
ค่ะเกือบหมดยังอยู่
ยัง
เยอะ
ครับยังอยู่เยอะเนี่ยตื่น พีเอสใช้ชีวิตยังไงทุกวันเนี่ย ตื่นนอนเวลาเท่าไหร่แล้วมาเตรียมขายของเวลาเท่าไหร่แล้วเลิกเวลาเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้ก็3 ทุ่ม3 ทุ่มก็เริ่มง่วงแล้วค่ะ
นอนแล้ว
ค่ะนอนแล้ว
ตื่นพีเอสตื่นมา
บางทีก็ตี 5
ตี 5พี่เอสตื่นแล้วของเนี่ย พวกมะนาวเนี่ยสมมติมะนาววันนี้ผมสั่งมะนาวผมชอบ ผมชอบดื่มอะไรนะเพราะผมเนี่ย
เขียวมะนาว
เขียวมะนาวว่า ไอ้มะนาวเนี่ยมะนาวบางทีลูกสองลูกสามลูกแล้วแต่ว่าเขียวเนี่ย ชาใบเขียวเนี่ย พีเอสได้มายังไง
อ๋อนี่มันซื้อมาจากตามร้านทั่วไปแหละค่ะไม่ได้
นะผมขอชมหน่อย อันนี้เราจะมาขอชมนี่ชาใบเขียวของพีเอสนะ เป็นชาที่ต้มนี่พีเอสซื้อมาแล้วก็ใส่ของไว้ มันเป็นชาอะไรผมรู้สึกว่ามันแรงกินแล้วมันเหมือนแบบ นะครับใบชา
นี่มันเป็นชาเขียว
อ๋อชาเขียวธรรมดา
ทั่วไปใช่ค่ะ
ทั่วไปก็เป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ชาเขียวธรรมดาก็เหมือนใบที่เขาทำให้แห้งแล้วก็ตากเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตอนพีเอสผสมเนี่ยขอผสมอีกสักแก้วนะผสมให้ผมดูหน่อยเดี๋ยวผมเอาเพิ่มอีกแก้วนึงกินแบบตรงนี้เลยตรงนี้ผมจะใส่ไว้กินทั้งคืน เนี่ยผมจะใส่กล่องนี้ไหมพีเอสใส่ อันนี้มะนาวอ้าวผมขอชาเขียวแบบไม่ต้องใส่มะนาวเพราะมะนาวมีแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวไปชมขั้นตอนพีเอสผสมชาเขียวให้ผมนะ
อ๋อ
ใส่อันดับแรกใส่อะไร
ชาเขียวเนี่ยชงมาเรียบร้อยแล้วชงไว้แล้วค่ะ
อ๋อชงไว้แล้วนี่ สีเขียวก็เทเลย
ใช่
เทใส่แก้วให้ผมสักแก้ว ชาเขียวนี่มันมีโทษมีประโยชน์อะไรยังไงครับพี่เอส
ที่ ที่เรารู้นะ
ครับ
ชาเขียวมันเป็นเหมือนอย่างกับมันมี สารอะไรชนิดหนึ่งที่มันทำให้ร่างกายเราเนี่ย
อ่า อ่า
มัน เหมือนกับว่า มันคล้ายๆมีคาเฟอีนแต่มันก็ไม่ใช่คาเฟอีนนะ
อืม
มันทำให้เราสดชื่น
ใช่ พี่เอสใส่แล้วต้มน้ำร้อนแช่ไว้นานไหม
ก็ต้องใช้โยงไปโยงมา
เขาเรียกโยงหรือเขย่าหรือโยกหรือ
โยงโยง
โยงให้มันออกน้ำ
ค่ะใช่ใช่โยงไปโยงมา
ครับ
แล้วมันจะเข้มข้น
พี่
แต่ว่า
เอสคนนู้นชื่ออะไรคนเสื้อดำชื่ออะไร
<chuckles>
ชื่ออะไรพี่เอส
ชื่อกุลวดี
ไม่ชื่อเล่นเขา
ชื่อตุ๊กตา ชื่อปะตุ๊ก
ชื่อตุ๊กตาเหรอเขาใส่นาฬิกาวัดเลยนะนาฬิกาออกกำลังกายเลยนะ
จูจู
เห็นไหม
<chuckles>
เขาใส่นาฬิกาออกกำลังกายนี่เป็นน้องสาวนะครับ
ค่ะ
พี่ตุ๊กนี่น้องสาวอายุ70แล้ว ส่วนพี่เอส75เนี่ยมันร้อนพี่เอสขอน้ำเย็นหน่อย
สู้สู้
นี่ผมลูกค้าประจำพี่เอสผมไม่ไปไหนแล้ว
สู้
ตั้งแต่รู้จักพี่เอสผมไม่ไปไหนเลย
อ๋อเดี๋ยวมันก็ตกหรอก
ใช่ แม่ตกไม่แล้วมันขอน้ำแข็งหน่อยเดี๋ยวร้อนนิดนึง นี่ผมถ่ายทุกวัน ผมถ่ายตรงนี้พี่เอส ใส่พี่เอสใส่เลย นี่ท่านผู้ชม กินทุกวันน้องสาวชื่อตุ๊กใช่ไหม70
มันเข้มไงมันก็เลยแบบทำให้เรา
ไม่อันนั้น
ที่เขาบอกว่ามัน
มันกินแล้วทำไมผมต้องแบบปกติผมกินกาแฟแล้วมันดีดผมอยู่ไม่ได้มันดีดแบบมันบีบหัวใจแล้วผมแบบมันเหมือนแบบควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้อะมันกินเยอะ
ใจมันสั่นใช่ไหม
แต่กินชามันขมแล้วมันอยู่ได้มันไม่ดีดเยอะอะพี่เนี่ยเห็นไหมรสชาติอร่อยมากครับท่านผู้ชม สืบแชมป์อยู่ไหนถ้าเห็นก็รีบมา อันนี้พี่เอสเป็นคนบางพีนะครับ
<chuckles>
เมื่อวานคุยกับสำลีบอกว่า เสือจำเนียน
จำเลียงเสือจำเลียง
เนี่ย จำเรียนนะครับ มีที่มาที่ไปคือโดนจริงตายที่นี่
คลองเสือตาย
พี่เอสบอก พี่เอสไปเห็นที่ไหนตอนเขาตายเสือจำเรียนนะ
เห็นเขาเอามานอนไว้ตรงที่ศาลา ศาลาตรงข้างวัดเลยอ่ะ
เขา
นอนเขาเอามานอนเลยเห็นตัวที่แบบ
เสือจำเรียนได้ข่าวว่าแต่ก่อนเป็นเสือที่ปล้น
เห็นตัวเลยไม่ได้มีอะไรคลุม ใช่ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยได้ข่าวสำลีบอกผมว่าสุดท้ายที่ก่อนโดนจับเนี่ย ไป เอาลูกสาวเจ้าของโรงสีหรืออะไรป่ะ พี่พอรู้ไหม
อ๋ออันนี้ไม่รู้เลยค่ะ
เสร็จแล้วที่เขาไม่ยอมอะไรได้ข่าวว่าตำรวจยิงใช่ป่ะ
ตำรวจยิงค่ะ
อ๋อยิงบนต้นไม้ใช่ไหม
ตำรวจเนี่ย ตำรวจเนี่ยเขาตามมาหลายวัน
อ่า อ่า
แล้วมีนายตำรวจคนนั้นอะ
อืม
จำชื่อไม่ได้แล้วตอนนั้นเรายังเด็กอยู่อะ
อืม
ตอนนั้น เขาเอาปืนเนี่ยไปให้เมียเขาข้าม
ให้เมียเขาข้ามเลย
เมียเขาข้ามปืน
อ๋อ
แล้วเขาก็เอามาแล้วก็
เอาไปยิง
จังหวะที่แบบเขาจังหวะว่า เสือจำเรียงเนี่ยจะหมอบลงไปเนี่ยเขายิงเข้ากกหูนี่เลย เข้าหูมาทะลุตรงนี้ นั่นแหละ
อันนี้เสือจำเรียนนี่เป็นเสือที่ปล้นเขา
ใช่แล้วเขามีของดีไงคือล้อมทีไรก็เจอแต่ผ้าขาวม้า
ที่บอกว่า หลุด มีแต่คนบอกอย่างนั้นขนลุกนะขนลุกแต่จริงๆเชื่อไม่เชื่อมันเรื่องส่วนตัวแต่พี่เอสนี่เห็นกับตาเลยว่าเสือจำเรียนเอามาแต่จริงๆก็
อ่า ใช่ ใช่ ใช่เขามานอนที่วัดเลย
ไม่ เขาเอามานอนที่วัดเพราะเขาโดนตำรวจยิงตายเพราะเขาปล้นเขากินแล้วก็ได้ข่าวว่าอันนี้จริงแท้ไปข่มขืนลูกเจ้าของโรงสีเราก็แจ้งตำรวจแล้วตำรวจก็ตามมายิงใช่ไหมครับ
โดนเจอตำรวจยิงตายแล้ว อ๋อ
แล้วเขาก็ มีอาวุธด้วยมั้งได้ข่าว เสือจำเรียนคำว่าเสือมันต้องมีอาวุธนะ
ตอนที่เขา ตอนที่ ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเขาเก่งทางไสยศาสตร์เนี่ยเขา
ตอนนั้นเราไม่เห็น เสือ
ไม่จำเป็นต้องมีอาวุธละมั้ง
พี่เอสเชื่ออย่างนั้นไหมเชื่อเรื่องพวกนี้ไหม
เชื่อ สมัยก่อนน่ะมันน่าเชื่อนะคะ
เพราะมันมืด
สมัยเนี้ยอาจจะไม่ใช่
สมัยก่อนนะ
ใช่
พี่ตำรวจมาพี่ตำรวจตำรวจมาไม่ตำรวจมาตำรวจ น้อง กินอะไร กินอะไร
<chuckles>
ตำรวจมาตำรวจมา อันนี้ทำงานเคร่งครัดมาก รอเขาชื่ออะไรนะตำรวจคนนี้
ไม่รู้จัก
อ๋อ โอเคเสือจำเรียงตายที่นี่วัดบางพลี
ใช่ ใช่วัดบางพลีกลางนี่แหละ
ใหญ่กลางนะครับพี่เห็นศพกับตา
เห็นเลย
ตอนนั้นตอนนี้พี่75ตอนนั้นพี่อายุเท่าไหร่
ประมาณ 10 กว่าขวบนั่นแหละ
10 กว่าขวบก็ผ่านมาประมาณ60 กว่าปีแล้ว
ใช่
เสือจำเนียน
จำเรียง
จำเรียง
ใช่
ไม่ใช่เนียน
ไม่ใช่
เรียง
เดี๋ยวจำเรียง
นะ เป็นเสือที่เชื่อว่ามีของดีแต่ก็โดนตำรวจยิงเสียชีวิตไปแล้วได้ข่าวว่า ยิงบนต้นไม้ด้วยตอนนี้จริงเท็จอะไรพี่ไม่รู้หมอบหรือยิงบนต้นไม้พี่ไม่รู้แต่สำลีบอกว่ายิงบนต้นไม้
ไม่รู้ค่ะไม่รู้
ขึ้นไปหนีตำรวจบนต้นไม้แต่ได้ความรู้ใหม่ว่า เสือเมียเสือจำเรียงเนี่ย โดนไอ้ตำรวจให้ ข้ามอาวุธปืน
เมียของตำรวจ เมียตำรวจเนี่ยแหละ
เอ้าเมีย
ตำรวจเขาให้เมียเขานะข้ามปืนให้ทีเขาบอกว่ากูจับมันไม่ได้สักทีมึงข้ามปืนกูทีก็ว่างั้น
อ๋อ ตำรวจที่ยิงนี่เป็นตำรวจบางพลีไหม
ใช่ตำรวจบางพลีค่ะ
พี่ตอนเด็กนั้นพี่เด็กพี่ห่างจากโรงพักกี่บ้านพี่ห่างกี่เมตร
เนี่ยบ้านห่างจากโรงพักประมาณ2 เมตรเนี่ยแหละไอ้200 เมตร
200 เมตร
แล้วก็จากเดินจากบ้านไปวัด
ข้ามคลองไหม ต้องข้ามคลอง มีคลองเล็กๆไหม
มีคลองเล็กๆสมัยก่อน
นี่ครับอยู่วัดบางพลีใหญ่กลางก็พี่เอสนะครับ
เดินไปวัดบางพลีการรู้สึกจะ300 เมตรหรือ500 เมตรแหละประมาณ
เหตุการณ์เนี้ยเสือจำเรียงนี่เมื่อ60 ปีที่แล้ว
ใช่
ตอนพี่เอสอายุประมาณ10 กว่าขวบตอนนี้75ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เอสนะครับนี่คนชงชาให้ผมทานทุกวันพี่ตุ๊กกลับบ้านแล้วเหรอ
เก่าแล้วค่ะ
ขับรถดีๆพี่
จ้า
น้องนักเรียนเขายังไม่ปิดเทอมอีกแล้วนะ โอเคพี่เอสขอบคุณมากครับ
ค่ะจ้ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย